สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำโปรแกรม Revo Uninstaller กันนะครับ ถ้าพูดชื่อผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันเนาะ ทุกคนอาจจะคิดนะครับว่า Windows สิบ หรือ Windows ต่างๆนะครับ มันจะมี Control Panel แล้วก็ให้ remove โปรแกรมออกใช่ไหมครับ แต่ในที่นี้มันอาจจะออกไม่หมดนะครับ ผมก็เลยแนะนำโปรแกรมตัวนี้แล้วกันที่ผมใช้อยู่นะครับ พอคุณเข้ามาถึงหน้านี้แล้วใช่ไหมครับ ให้กดตรงกลางไปเลยครับ อันนี้ผมจะสอนตั้งแต่ดาวน์โหลดและติดตั้งเลยนะครับ ก็รอสักแป๊บนึงครับ get link ครับ พอถึงหน้านี้ก็รอตรงนี้ ห้า วินะครับ แล้วก็กดอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า พอถึงหน้านี้กดกากบาทไปครับ กลับมาหน้าเดิม แล้วกดต่อไป มันจะยุ่งยากนิดนึงครับ พอดีมันมีโฆษณาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ ช่วงนี้นะครับ รอสักแป๊บหนึ่งครับ ไอ ดี เอ็ม กำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับ ทุกทีมันจะไม่นานนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรเหมือนกันนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ให้ทำการคลิกขวานะครับ เลือกแตกไฟล์ลงที่นี่เลยนะครับ พอดีผมได้สร้างโฟลเดอร์ไว้แล้วนะครับ โอเค เข้ามาครับ จากนั้นให้กดติดตั้งไปเลยนะครับ กด yes ตรงนี้จะมีให้เลือกภาษานะครับ แต่ไม่มีภาษาไทยแน่นอนครับ กดโอเคต่อไปครับ แล้วก็เลือกอันบนนะครับ เพื่อยอมรับข้อตกลงของโปรแกรมนะครับ แล้วก็เลือกที่ติดตั้งนะครับ ปัจจุบันพื้นฐานอยู่ที่ไดรฟ์ C อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรนะครับ กด next ต่อไปครับ ตรงนี้มันถามว่าเราต้องการสร้าง shortcut บนเดสก์ท็อปและตรงแถบ Start หรือไม่นะครับ ผมต้องการนะครับ กด next ต่อไปครับ และ install นะครับ พอเราติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้วใช่ไหมครับ อย่าเพิ่งเปิดโปรแกรมก่อนนะครับ ให้เรามา copy ไฟล์เนี่ยไว้ในตัวโปรแกรมก่อนนะครับ ก็ให้ทำการเข้ามาที่อ่านนะครับ แล้วก็เลือกอันนี้นะครับ copy ไปนะครับ กด Ctrl N นะครับ เพื่อเปิดอีกแท็บหนึ่งนะครับ จากนั้นให้เรา copy ไป แล้วก็เอาไอ้ตัวนี้นะครับ ลากมาวางใส่นี่เลยนะครับ หรือจะ Ctrl C Ctrl V ก็ได้เช่นกันนะครับ แค่นี้ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ให้ทำการกด Finish ครับ รันโปรแกรมมาในตัวเลยนะครับ ในที่นี้นะครับผมจะขอทำการลบโปรแกรมหนึ่งออกจากเครื่องนะครับ เป็นเอ่อโปรแกรมอะไรดีเนาะ Bandicam แล้วกันเนาะ อ่าผมจะลบตัวนี้ออกไปนะครับ ก็ให้ทำการดับเบิลคลิกไปทีหนึ่งครับ แล้วก็เลือกตรงกลางนะครับ Continue นะครับ จากนั้นกด Yes นะครับ เพื่อทำการรีครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ในที่นี้มันดีอย่างหนึ่งนะครับ มันลบจนแบบว่าถอนรากถอนโคนเลยก็ว่าได้นะครับ ไอโปรแกรมที่พวกคุณเจอที่แบบลบยากๆเงี้ยอันตัวนี้ช่วยได้นะ ผมบอกไว้ก่อน โอเค ผมขอเลือกเป็นไทย เราต้องมาถอนการติดตั้งของไอโปรแกรมปกติธรรมดาก่อนนะครับ ถึงจะไปถอนอีกรอบนึงก็ของไอโปรแกรมที่ผมแนะนำเนี่ย อันนี้ถอนของตัวติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ กดโอเคไป จากนั้นกด continue อีกรอบหนึ่งครับ เพื่อให้มัน generate หานะครับว่า ตอนนี้ไฟล์ที่เหลือ ลงเหลืออยู่นะครับ อยู่ตรงส่วนไหนบ้างนะครับ มันก็ขึ้นโชว์ตามนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นส่วนของ ที่ถ้าเกิดใครไม่ไม่เชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์นะครับจะไม่รู้นะครับ ตรงนี้เป็น ส่วนลึกเหมือนกันนะ ผมบอกไว้ก่อนนะ ก็แนะนำให้กดตรงนี้ไปครับเพื่อติ๊กให้หมดนะครับ จากนั้นกด delete ไปครับ อันนี้คือมันถอดรากถอนโคนนะครับ แล้วก็ให้เราเอ้ยแล้วก็ให้เราลบไฟล์นะครับ อยู่ที่ System สามสิบสอง ก็ว่าไปนะครับ กด Finish delete ก่อนนะ ก่อนกด Finish นะครับ อ่ะเรียบร้อย จากนั้นก็ลบอีกรอบหนึ่งนะครับ แค่นี้ครับ เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับ มันก็จะหายไปแล้วครับ จะไม่มี เอ่อ พวก ไฟล์ มันจะไม่มีพวกโฟลเดอร์ที่ติดคงติดค้างอยู่ในเครื่องเรานะครับ ก็สามารถไปปรับใช้กันได้นะครับ ลบโปรแกรมที่เราไม่ต้องการออกจากเครื่องนะครับ พวกที่แบบลบไปยากเนี่ยสมควรที่ควรที่จะใช้งานตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับ ที่ผมแนะนำนะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อันทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คำพูดจาใดไม่สุภาพมาณที่นี้ผิดพลาดประการใดขออภัยอีกรอบหนึ่ง ขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกันอาจจะมึนนิดนึงนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งสิบนาทีนะครับ โอเค ไปแล้วครับ บาย